พี่สาวกับน้องชายอายุห่างกัน3 ปี เกิดในเมืองหนาวนี่นะ ก็มีอยู่วันหนึ่งคือพ่อแม่ก็เป็นคนในชนบทนะ
ครับ
ทำไร่ไถนาไปเนี่ย แล้วก็วันหนึ่งปุ๊บปรากฏว่าพี่สาว เห็นเพื่อนเขามีผ้าเช็ดหน้าสวยๆอยากได้มาก
อืม
อืม
เลยไปแอบขโมยตังค์คุณพ่อ ไปซื้อผ้าเช็ดหน้า
ครับ
พอพ่อกลับมาถึงบ้านเช็คดูเอ๊ะตังค์หาย
ค่ะ
ก็ไม่มีใครละสองพี่น้องนี่คนใดคนหนึ่งแน่ๆก็เรียกลูกสองคนมานั่ง ถามว่าใครเอาไป
อืม
พ่อถือไม้ไผ่มาเลยเตรียมหวดแล้ว พี่เนี่ยเป็นคนเอาไปแต่ก็กลัวไม้ไผ่พ่อเนี่ยไม่เลียวพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะหวดเอาเองนะก็เงียบ
อืม
ค่ะ
พ่อบอกว่าถ้าไม่พูดโดนทั้งคู่
โอ้ย
ถ้ารับสารภาพก็คนที่ทำผิดก็โดน
ค่ะ
พอพ่อพูดขาดคำน้องชายก็บอกว่าผมเอาไปเองครับพ่อ
อืม
ครับ
ขาดคำพ่อก็หวดลงไปเลย
อืม
พับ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 โอ้โหเรียกว่า เจ็บ เอาเรื่องทีเดียวแหละ
ค่ะ
พี่สาวก็นั่งก้มหน้านิ่งอายใจตัวเองก็ยิงตัวเองเป็นคนทำอ่ะ
อืม
ตกกลางคืนคืนนั้นเนี่ยนะ พี่สาวก็นอนร้องไห้อยู่บนเตียงก็เตียงเดียวกับน้องนี่แหละน้องชาย
ครับ
น้องกลับเอื้อมมือมาแตะพี่น้องไม่ร้องเลยนะ
อืม
มาแตะพี่บอกพี่ ลืมมันซะเถอะ
อืม
เรื่องมันผ่านไปแล้ว บอกอย่างนี้ แต่พี่สาวนี่ผ่านไปกี่ปีเรื่องนี้นี่ลืมจากใจไม่ได้อายใจตัวเอง
อืม
ว่าเราเองไม่น่าเลยทำผิดแต่ไม่กล้าพอที่จะรับสารภาพอยู่นะ ตอนที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยน้องชายอายุ8 ขวบ
ครับ
พี่สาวอายุ 11 แล้วก็อยู่ด้วยกันมาสองพี่น้องเนี่ยจนต่อมาน้องชายเรียนจบมัธยมต้น
อื ม ค่ะ
มันอยู่ในช่วงสงครามจบช้าหน่อยจบม.ต้นก็17แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
พี่สาวจบม.ปลายก็20แล้ว แล้วก็น้องก็จบม.ต้นก็เรียนดีทั้งคู่ก็สามารถสอบเข้าม.ปลายได้
อืม
พี่สาวก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ คราวนี้ในแง่หนึ่งก็ดีใจว่าสอบเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงได้แต่ขณะเดียวกันทั้งสองคนก็แอบไปได้ยินพ่อกับแม่นั่งปรับทุกข์คุยกัน พ่อก็บอกเอ้ยลูกเรามันเก่งนะเรียนดีทั้งคู่เลย
ค่ะ
แม่ก็บอกเออก็ใช่มันก็เรียนเก่งอะแต่ทำไงดีเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปส่งมันเรียนเนี่ย
ครับ อืม
<laughs> ไม่มีตังค์เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันหนักมากพ่อบอกว่า
ค่ะ
อย่าไปไรแล้วเดี๋ยวกู้หนี้ยืมสินยังไงก็ต้องหาทางส่งเขาเรียนให้ได้ มาบอกอย่างนี้นะ เสร็จปั๊บปรากฏว่า พอรู้ว่าพ่อแม่มีสตังค์ไม่พอที่จะส่งลูกทั้งสองคนเรียนเนี่ย
ครับ
น้องชายพรวดออกไป แล้วไปบอกพ่อบอกว่าพ่อ ผมไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว
โอ
อืม้
เพราะว่าผมอ่านหนังสือมาเยอะแล้วเบื่อเหลือเกินไม่เรียนละ
อืม
พอแล้ว ขาดคำพ่อเนี่ยบ้องหูเลย <laughs> ตบเข้าบ้องหูบอก คิดอย่างนี้ได้ยังไงมันต้องเรียนจะได้มีความก้าวหน้า พอพ่อกับแม่ไปพี่ก็มาหาน้อง รู้แล้วทั้งคู่สองคนว่าสองคนนะพ่อแม่ส่งไม่ไหว
ครับ
แม้พ่อจะตั้งใจก็ตามจับแก้มน้องที่บวม ใจก็นึกถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยที่ว่าเพื่ออนาคตเนี่ยยังไงยังไงอยากให้น้องเรียน
อืม
แต่ขณะเดียวกันในใจนึงเนี่ย ก็ พี่สาวเองเนี่ยก็รักเรียนนะ
ก็อยากเรียนเหมือนกัน
ก็อยากเรียนเหมือนกันแต่ก็คิดว่าจะเสียสละเพื่อน้องเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งใจคิดไปอย่างนั้นเสร็จแล้วก็หลับไป พอตื่นเช้ามาปรากฏว่า น้องชายไปจากบ้านแล้ว
อื
พร้อมด้วยเสื้อผ้าแค่
ม
2-3 ชุดเท่านั้นเอง
หนีออกไปเหรอครับอาจารย์
นี่ไปเลยแล้วก็มีถั่วเป็นอาหารติดไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ออกไปจากบ้านเขียนโน้ต อยู่ใต้หมอนพี่สาวไว้ว่า พี่ ขอให้พี่ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดผมจะไปทำงานแล้วผมจะส่งเงินมาช่วยให้พี่เรียน
อื
โอ้โฮค่ะ
ม
ตอนเกิดเรื่องนี้พี่20น้องชาย17
อืม
ห่างกัน3 ปี
ฮะแล้วน้องก็ไปทำงานทำการพี่สาวก็เลยสามารถเรียนได้ด้วยเงินที่พ่อเนี่ยไปขอยืมมาจากเพื่อนๆในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็น้องชายทยอยส่งมาตลอดทำตามที่พูดเลย
ค่ะ อื
ไปรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยแล้วก็ทยอยส่งตังมาให้พี่สาว
ม
พี่สาวก็ตั้งใจเรียนก็เรียนเก่งมาตลอดเรียนดี วันหนึ่งก็จะพา เพื่อนชาย ที่ตั้งใจว่าจะแต่งงานกันเนี่ยไปเยี่ยมบ้าน
ครับ
ก็ไปถึงบ้านปรากฏว่างงเพราะว่าบ้านตัวเองดูสวยขึ้นแต่เดิมมันโทรมๆกระจกหน้าต่างก็แตกก็จะทิ้ง <laughs> ตั้งนานเลยใช่ไหมว่าหน้าต่างก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยกระจกไม่มีแตกแล้วบ้านดูสะอาดสะอ้านสีสันดูดี ก็ เพื่อนชายมาก็ประทับใจพอสมควรว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็กลับไปพอฝ่ายชายกลับไปลูกสาวอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ต่อก็บอกแม่ แม่ไม่เห็นต้องเสียตังค์ ไปซ่อมแบบสร้างอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยเพื่อกับการที่เพื่อนมาคนเดียวอย่างนะเพื่อนชายมาคนเดียวแม่บอกเปล่าแม่ไม่ได้เสียตังค์เลยเลยน้องชายลูกเขา
ครับ
รู้ข่าวเขาก็เลยรีบมาซ่อมหน้าต่างให้แล้วก็มาทาสีดูแลความสะอาดบ้านอะไร
อื
อ
เรียบร้อยเนี่ย
ม
แต่นี่เผอิญไปซ่อมหน้าต่างกระจกบาดเนี่ยอยู่ข้างในอยู่เลย
ืม อ๋อ
พี่ก็เลยรีบเข้าไปหาน้องไปเจอโอ้โหเลือดบาดกระจกบาดเลือดออกอะไรเงี้ยนะบอกน้องเจ็บหรือเปล่า
อืม
น้องชายยิ้มบอกไม่เจ็บเลยพี่ เพราะว่าผมไม่ทำก่อสร้างเจอหินเจออะไรหล่นใส่เท้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมากกว่านี้เยอะนี่มันแค่นิดหน่อยไม่เจ็บเลยเลย พี่ก็กอดน้องเนี่ยแล้วต่อมา <coughs> พี่สาวก็แต่งงานกับเพื่อนชายคนนั้นแหละ แล้วก็ดูแลกิจการของครอบครัวนะบริษัทในครอบครัวเนี่ยไปต่อมาพี่เขยก็ได้เลื่อนมาเป็นประธานบริษัทของครอบครัวเนี่ย
ครับ
ก็เลยให้น้องมาทำงานอยู่ด้วยพี่ก็พยายามให้น้องไปทำงานด้วยน้องก็โอเคยอมไปจะให้พี่เป็นผู้จัดการน้องไม่ยอมรับนะ ให้เป็นผู้จัดการไม่ยอม
อืม
ครับ
ขอไปเป็นพนักงานธรรมดา พี่สาวขัดไม่ได้ก็ต้องยอมให้เขาทำอย่างนั้นแล้ววันหนึ่งก็ปีนขึ้นไปต่อสายเคเบิลไฟฟ้าต่างๆตกบันไดลงมา ขาหักเนี่ยบาดเจ็บ
อืม
พี่สาวพี่เขยก็รีบไปเยี่ยม เห็นปุ๊บเนี่ยพี่สาวก็ดุเลยตวาดเลยบอกว่า บอกแล้วทำไมไม่ฟังกันบ้างนี่ถ้าเกิดยอมเป็นผู้จัดการตามที่พี่บอกนะ
อืม
ก็ไม่ต้องมาทำงานอย่างนี้ไม่ต้องมาบาดเจ็บอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่เชื่อไม่ฟังเนี่ย พูดแบบตบเสียงดังแบบหน้าตาซีเรียสเลยเนี่ย
อืม
ค่ะ
น้องชายเขาบอกว่าโธ่พี่ พี่ลองคิดดูสิ พี่เขยเนี่ยก็เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นประธานบริษัท แล้วผมความรู้ก็น้อย ถ้าปุ๊บมันเป็นผู้จัดการคนอื่นเขาจะคิดยังไงเขาก็ดูเป็นเด็กเส้นนะใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะเสียภาพของพี่เขยเพราะฉะนั้นไม่เอาอะเพื่อรักษาภาพพี่เขยพี่สาวเนี่ยผมยอมเป็นพนักงานนี้โดยนัยยะนะแต่เขา
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดไม่ได้พูดละเอียดขนาดนี้แค่ว่าก็ถ้าเกิดผมมาเป็นผู้จัดการเลยพี่เขยเป็นประธานบริษัทปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาจะว่ายังไง
อืม
ต่อมาไม่นาน เขาอายุ30ปีน้องชายนะอายุ30ปั๊บแล้วก็แต่งงานกับเพื่อนสาวในที่ทำงานเดียวกันคุ้นกันและชอบอัธยาศัยก็แต่งงาน
ค่ะ
ครับ
ในวันแต่งงานเนี่ยโฆษกก็ขึ้นมาแล้วสัมภาษณ์เจ้าบ่าว บอกว่าผู้หญิงที่รักที่สุดในชีวิตเนี่ยคือใคร
โอ้
พอถามปั๊บเนี่ยเจ้าบ่าวตอบทันทีไม่ต้องเสียเวลาลังเลคิดเลยนะบอกว่า
พี่
พี่สาวของ
อ
สาว
ผมครับ
ืม
ไม่ได้บอกว่าเจ้าสาวแต่ว่าพี่สาวของผม
เจ้าสาวจะทำหน้ายังไงครับ
<laughs> เจ้าสาวคงนั่งยิ้มอยู่ข้างๆเลยนะคงจะรู้กันอยู่แล้วไงนะ
อืม
รู้ใจกัน
ก็ พี่สาวของผมครับ แล้วบอกว่าเนี่ย ความประทับใจที่เขามีกับพี่สาวมากๆเลยคือว่าวันหนึ่งตอนที่เขายังเล็กๆอยู่นะพี่สาวก็ยังเด็กๆอยู่เนี่ย แล้วไปโรงเรียนโรงเรียนมันอยู่ต้องเดินข้ามหมู่บ้านไปไง วันหนึ่งในหน้าหนาวเนี่ยอากาศก็หนาวจัดหิมะตก
อืม
ก็ต้องใส่ถุงมือไปเรียนใช่ไหมจ๊ะเกาหลีเนี่ยมันลบทีลบ10
ค่ะ
20 องศานะ ถุงมือเขาหายไปข้างนึง พี่สาวเลยถอดถุงมือตัวเองมาใส่ให้น้องแทน ตัวเองก็มีถุงมืออยู่ข้างเดียวอีกข้างมันก็เจอลมเย็นๆไปเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยมือนี่บวมเลยนะบวมแดงจับช้อนทานข้าวยังไม่ได้เลยเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
น้องชายบอกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะต้องดูแลพี่สาวของผมให้ดีที่สุดจนตลอดชีวิต
อืม
ความคิดตั้งแต่เด็ก
ตั้งใจอย่างนั้นตั้งแต่เด็กก็ตั้งใจงั้นตั้งแต่ที่ว่า
อืม
อืม
พี่ไปขโมยตังเนี่ย แล้วพ่อตีเนี่ยเขายอมเสียสละรับแทนก็เพราะความตั้งใจอันนั้น
อื ม
สละไม่เรียนหนังสือก็เพราะอย่างนี้ทุกอย่างที่ทำเนี่ยเพื่อพี่เพื่อพี่เพื่อพี่ตลอดเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้น
อืม อืม ค่ะ
อืม
พี่สาวเองกอดน้องแล้วร้องไห้บนเวทีงานแต่งงานเลยบอกว่า คว้าไมค์มาพูดเสียงสั่นๆบอกว่า คนที่ตัวเขาเองขอบคุณที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือน้องชายคนนี้
ครับ
เรื่องทั้งหมดก็มาอย่างนี้นะ
อื
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดูน่ารักทีเดียวแต่พี่สาวคนนี้เนี่ย
ม
ปัจจุบันนี้ก็คือประธานใหญ่ของบริษัทฮุนได
ฮุนได
อืม
ของเกาหลีแล้วก็มีบริษัทในเครืออยู่ประมาณ
อ๋อ
20-30 บริษัทเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลย
ครับ
ติด
ค่ะ
ครับ
ในฟอบ50อะไรละ500บริษัทใหญ่ของโลกเลยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนน้องชายคนนี้เนี่ยต่อมาก็มาตั้งบริษัทเล็กๆขึ้นมา1บริษัท ซึ่งปัจจุบันคือบริษัทซัมซุง
อืม
อ๋อ โอ้ยเรารู้จักกันหมดเลย
เจริญพรซึ่ง
ค่ะ
ฮะ
มียอดขายบริษัทซัมซุงในปีที่ผ่านมาประมาณ 130,000 ล้านเหรียญนี่นะ
อืม
ถือเป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีที่มาอย่างนี้กลายว่าเป็นญาติกันนี่คือเรื่องจริง
อืม
ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้เป็นตัวชี้ให้เราเห็นว่า เขาสร้างบริษัทซัมซุงเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
ความรู้แค่ม.ต้นนะ
อืม
แต่ชี้เห็นว่าคนเราเนี่ย ถ้ามีพื้นฐานใจที่ดีแล้วรู้จักคิด โอกาสจะประสบความสำเร็จจะสูงเพราะใจเนี่ยบริสุทธิ์
ครับ
คือคนเราจะไปได้ยินได้ฟังได้รู้อะไรมาเท่าไหร่มันส่วนหนึ่งนะแต่สำคัญคือว่าจับประเด็นเป็นไหมหยิบเอาความนั้นมาใช้เป็นหรือเปล่าถ้ารู้อะไรเยอะไปหมดรู้เอาไว้เมาส์กันเฉยๆเนี่ยไว้คุยสนุกเนี่ยมันก็แค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แค่ว่าใครคุยอะไรฉันก็รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่า สามารถหยิบเอาความรู้ที่ได้รับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงอย่างนี้แล้วก็ถึงจะเข้าท่า
อืม
ของเด็กน้อยผู้ตั้งบริษัทซัมซุงคนนี้เนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่า ตั้งแต่ยังเล็กๆอายุแค่ 5-6 ขวบเนี่ยเขาก็คิดเป็น